ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงผู้ที่ได้มีโอกาสเป็นครูคนแล้วอย่างเงี้ย บางทีมันหาคนสอนยาก เพราะว่าความรู้ที่ตัวนี้มีมากอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยรับคนอื่นตักเตือนอะไรได้ง่ายๆ มันไม่เหมือนคนในสมัยครั้งพุทธกาลที่สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงมีชีวิตอยู่อย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรนี้รองจากพระพุทธเจ้าด้านปัญญา มีลูกศิษย์ลูกหาได้บอกอะไรอย่างเงี้ย สามเณรอย่างเงี้ย ได้บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อพระสารีบุตรก็ได้ขอบคุณสามเณรที่ได้บอกกล่าวได้ตักเตือนในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ขนาดหลวงพ่อพระสารีบุตรนี้เป็นรองจากพระพุทธเจ้าด้วยด้านปัญญาอย่างเงี้ย แต่คนยุคสมัยเนี้ย บางท่านเป็นพระอรหันต์ก็ดีหน่อย อย่างบางท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแต่เถรใบลานเปล่าอย่างเงี้ย มีคนกล่าวตักเตือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนในยุคสมัยเนี้ยมันตักเตือนกันไม่ได้ พอมันตักเตือนกันอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะตอบโต้กันด้วยโทสะโมหะ มันจะแบบแทนที่ว่าคำที่ตักเตือนนั้นจะเอามาพิจารณาแล้วก็เอามาปรับปรุงแล้วเราก็จะได้สำรวมระวังต่อไป ทั้งที่ในพระธรรมวินัยนี้พระองค์ก็ได้ตรัสว่าก็คืออย่างครูบาอาจารย์อบรมลูกศิษย์ แล้วก็พระพี่ก็ดูแลพระน้อง แล้วก็ตักเตือนกันครูบาลูกพระน้องก็สามารถตักเตือนพระพี่ได้ พระพี่ก็สามารถตักเตือนครูบาอาจารย์ได้ ถ้าหากว่าสิ่งไหนที่เราเห็นว่ามันควรแล้วอย่างเงี้ย แต่สมัยเนี้ยถ้าคนไหนเป็นครูบาอาจารย์แล้วอย่างเงี้ย ลูกศิษย์ไปกล่าวตักเตือนอย่างเงี้ย หาได้ยากที่ครูบาอาจารย์จะฟัง แล้วก็ลูกศิษย์ก็จะไม่กล้ากล่าวตักเตือน เพราะว่าด้วยความที่เห็นเขาเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ไม่ได้กล่าวตักเตือน แล้วหลายท่านอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะมีพระเถระด้วยกันที่ตักเตือนว่าสอนแบบนี้ไม่ถูก สอนแบบนี้ผิดอย่างเงี้ย ก็ได้โกรธกัน แล้วก็ได้ใช้วาจาที่แบบเสียดสี แล้วก็ตอบโต้กันอะไรกัน มันล้วนแต่เขาเรียกว่ามันหาคนที่จะเป็นสหธรรมิกกันจริงๆ ที่จะเกื้อหนุนกันคอยตักเตือนกัน โดยอยู่ในพระธรรมวินัยแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนี้ มันหาได้ยาก ส่วนใหญ่แล้วก็ คนที่ไปเป็นครูบาอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยก็จะ ไม่สามารถรับน้ำย้อมได้ถ้าหากบางท่านก็ได้ถึงพระอรหันต์ก็ถือว่าโชคดีหน่อย ถ้าหากเรายังไม่ถึงพระอรหันต์แล้วเรามีมานะทิฏฐิอีโก้เยอะอย่างเงี้ยความซวยเขาเรียกว่าความเสื่อมมันก็จะมาแทนที่ความเจริญ แม้เป็นพระอรหันต์แล้วอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าความเสื่อมมันจะไม่เกิดนะช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ถ้าหากว่ามันมีสิ่งที่มาข้องเกี่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปตอบโต้ทุกเรื่องแล้วเราก็ไป ยุ่งกับเขาทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเงี้ยความฟุ้งซ่านความอะไรเนี่ยมันจะตามเข้ามากระทบจิตมันไม่ใช่ว่าจะอยู่ผาสุกได้ง่ายๆแม้ระดับพระอรหันต์หลวงพ่อพระสารีบุตรหลวงพ่อพระโมคคัลลานะ หลวงพ่อมหากัสสปะอีกหลายๆท่านอย่างเงี้ยท่านมีเวลาไปสงเคราะห์คนแล้วท่านก็มีเวลาที่จะมาหลีกเล้นเพื่อที่จะปลีกวิเวกเพื่อที่จะทำให้ธรรมะนี้มันไม่เสื่อมมันมีเหตุที่ทำให้ธรรมะเสื่อมอยู่แล้วมันก็มีเหตุที่ทำให้ธรรมะนี้ไม่เสื่อมให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ด้วยความไม่ประมาทช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ขนาดพระพุทธเจ้าเองนี้ได้ตรัสว่าตถาคตนี้อยู่ด้วยความไม่ประมาททุกลมหายใจเข้าแล้วก็ทุกลมหายใจออก แต่เรานี้ บางทียังไม่มีอะไรเลยมีแต่ทรงสัญญาอย่างเดียว มีคนอื่นมาตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยก็ตักเตือนไม่ได้ว่ากล่าวกันก็ไม่ได้พระผู้ใหญ่ก็ว่ากล่าวพระผู้น้อยก็ไม่ได้พระผู้น้อยก็ว่ากล่าวพระผู้ใหญ่ไม่ได้ มันจะกลายเป็นว่าไม่ได้เคารพพระธรรมวินัยกันเลย พระพุทธองค์นี้ให้เรานี้เคารพธรรมและวินัย พระธรรมและวินัยเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ไม่ได้แต่งตั้งให้คนนั้นคนนี้เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ให้เราเคารพกันตามสถานะแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างผาสุกแล้วเราก็จะช่วยกัน สืบทอดพระพุทธศาสนาได้ไปโดยที่ว่า เกื้อหนุนกันเกื้อกูลกันแล้วเราก็จะสามารถที่จะสามารถสืบทอดพระพุทธศาสนาส่งต่อให้รุ่นหลังๆได้แล้วรุ่นหลังๆก็จะสามารถส่งต่อได้ยันกว่าจะครบ 5,000 ปี แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ พระภิกษุสงฆ์ที่มีความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ได้น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนตามสติกำลังของตนของตนอย่างนี้ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้อยู่ รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการเป็นสองสิ่งไหนมันไม่จริงพระพุทธองค์ก็จะไม่ตัดสิ่งไหนที่มันจริงแล้วมันไม่เกิดประโยชน์พระพุทธองค์ก็จะไม่ตัดสิ่งไหนที่มันจริงแล้วมันเกิดประโยชน์พระพุทธองค์ก็จะดูกาลเวลาว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าพระพุทธองค์ถึงจะตัดถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันเสียเวลา พระพุทธเจ้านี้ได้รู้แทงตลอดสายในสังสารวัฏนี้อยากจะรู้อดีตยาวนานสักเท่าไหร่ไม่มีประมาณอยากจะรู้อนาคตยาวนานสักเท่าไหร่ไม่มีประมาณแต่พระพุทธองค์ได้เอามาแสดงไว้เป็นเพียงแต่ใบไม้ในกำมือ เหตุที่เกิดทุกข์ข้อวัดปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์และก็ความดับทุกข์เท่านั้น วันนี้พระอริยสาวกที่ไม่ประมาทแล้วก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัตินี้ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย แล้วก็จะมีความนอบน้อมต่อพระธรรมแล้วก็จะเคารพพระธรรมแล้วก็จะยอมรับฟังการตักเตือนจากพระเถระแล้วก็จากพระนวกะจากพระมัชฌิมะ ก็คือจะน้อมรับฟังแล้วก็เอามาแก้ไขแล้วก็มาปรับปรุง แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุก ก็ยังคงสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้กันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย แต่การที่เราจะเป็นพระยาเจ้าได้อย่างเงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ข้อวัดปฏิบัติมันต้องถูกอย่างนี้ มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาห้ำหั่นความหลงไปได้ถ้าหากไม่อย่างนั้นแล้วให้เรารู้เรื่องดวงดาวรู้เรื่องจักรวาลรู้เรื่องอดีตอนาคตสักเท่าไหร่แต่ข้อวัดเราปฏิบัติไม่ถูกมันไม่สามารถละอุปทานได้มันไม่สามารถละความหลงได้ มันยิ่งรู้มากมันก็ยิ่งหลงมากมันยิ่งรู้มากมันก็ยิ่งยึดมากมันยิ่งรู้มากมันก็ยิ่งจะหาคนตักเตือนว่ากล่าวไม่ได้เพราะมันเมาในความรู้ของตัวเอง แต่ถ้าเรามาเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยใจเนี่ยมันจะนุ่มลึกอ่อนโยนไปทีละขณะขณะขณะมันจะให้ความเคารพพระธรรมนี้จับจิตจับใจตามสติกำลังของตนของตนแต่ละท่านกำลังไม่เสมอกัน ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร มักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำตามสถานะตามสถานะของตนของตน เหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียว ถ้าหากว่าเรายังไม่ต้องพูดอะไรมาก ทำตามระเบียบวัดที่ครูบาอาจารย์ที่ได้วางระเบียบไว้ แล้วเราก็ศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กันไป แล้วเราก็น้อมมาใส่ตน เราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดู เราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู แล้วก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตน ในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว เก็บกวาดวัด ดูแลเสนาอาสนะ ช่วยงานส่วนรวม มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ทำสลับหมุนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย เมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ย ผลมันต้องถูก เพราะเราเป็นผู้เดินตาม เราไม่ออกนอกกรอบ ต่อไปเนี่ยศีลหยาบมันจะสมบูรณ์ กรรมบท10ก็จะสมบูรณ์ สติก็จะตั้งมั่น สัมมาสมาธิก็จะเกิด ปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง จิตที่มันผ่องใส จิตที่มันตื่นตัว จิตที่มันไม่มีนิวรณ์ มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะหยาบก็ดี ปานกลางก็ดี ละเอียดก็ดี ปราณีตก็ดี ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริง มันเห็นว่าสุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่เที่ยง มันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยที่มาอาศัยกันเกิดขึ้น มันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป มันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา ที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น รูปก็ไม่ใช่เรา เวทนาก็ไม่ใช่เรา สัญญาก็ไม่ใช่เรา สังขารก็ไม่ใช่เรา วิญญาณก็ไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยที่มาอาศัยกันเกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ มันสืบต่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันเพียบพร้อม มันจะค่อยๆวาง ค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุด มันจะมีญาณอย่างรู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า เราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา เราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขามันเบาสบายร่างกายนี้ก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตน เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วเราก็จะเคารพพระธรรมกันตามสถานะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ